Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่า ภูมิใจเสนอ เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバーとにかく一歩さらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュついてない日があったとしても仮にコンペトで気分リセット Never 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 ever ever give up みるみるみるステップアッププリンプリンプリンセス知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバーその気やる気気合十分未熟半熟魅力満点その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛りとことんプリンセスよ。
แย่แล้วแย่แล้ว พลังโปรมิเนนซ์ถูกราชครูชิงไปแล้ว
เครื่องจักรออกอาละวาดอยู่ที่ใจกลางเมืองเพชรพลอย แต่ว่า Dress Up ก็ใช้ไม่ได้แย่จังแย่จัง
แย่จังแย่จัง
แต่ทว่าในตอนนั้นท่านหญิงเกรซได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเธอ
อ๋อใช่แล้วล่ะ แล้วก็ยอมรับในความพยายามของพวกเราด้วยนะ
และให้เราใช้ Dress Up ได้อีกสุดสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
แต่ก็ไม่ใช่แค่ Dress Up เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
พี่ปลื้มสุดๆเราสองคนได้กลายเป็น
สุด ได้กลายเป็น
Fortune Princess แล้ว
Fortune Princess แล้ว
ตอนทำไงดีท่านไบรท์ไม่กลับคืนเหมือนเดิม
ตอนทำไงดีท่านไบรท์ไม่กลับขึ้นเหมือนเดิม
เจ้าหญิงเรน เจ้าหญิงไฟ จบจนบัดนี้ที่พวกเธอได้ใช้พรของราชินีทำการ Dress Up แล้วนั้น แต่ทว่านับจากนี้ไป พวกเธอต้องใช้พลังโปรมินที่สะสมด้วยตัวเอง จึงจะสามารถ Dress Up ได้
สะสมในเนี้ยพออบดาราเนี่ยเหรอ
พลังโปรมินเหรอ
ฮะเพราะอย่างนี้แหละ Fortune Princess ถึงถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าหญิง ยังไงล่ะครับ เอ้ยเอ้ยเก่งมากๆเก่งมากๆพัฒนาจนถึงขั้นนี้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่เราไม่ได้ฝันไปนะ
เมื่อได้กลายเป็น Fortune Princess แล้ว พลัง Prominence ก็จะเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่าต้องใช้ Prominence อย่างคุ้มค่า และต้องใช้อย่างระมัดระวังยิ่งกว่าเก่าหลายเท่านักนะ ฉันหมดธุระแค่นี้ แต่ที่นี่ยังคงไม่จบเรื่อง เอาไว้วันหลังตามไปพบฉันที่วังนะจ๊ะ
ค่ะเจ้าหญิงเกรซ
เจ้าหญิง
กรุณารอพวกเราด้วย
กรุณารอพวกเราด้วย
อ่าตอนนี้ล่ะถึงเวลาแสดงพลังของ Fortune Princess แล้วล่ะครับ
ฟอร์จูนทวิงเกิลบลูมิชเครื่องจักรอาละวาด
ต้องหยุดมัน
อ้อ โอ้
อะไรนะ
โอ้ย อุ้ยตายจริง เฮ้ยมันอะไรกันน่ะ
ลอยได้ อ้าว นอนแผ่ละ
สุดยอดเลยเนี่ยแหละพลังของ Fortune Princess น่ะ
อ่าวิเศษสุดไปเลยครับ
สุดยอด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 
สุดยอด
อุ้ยนี่คงเป็นเพราะเจ้าหญิงเกรซมาปรากฏตัวสินะหน่อยแน่ฝากไว้ก่อนเหอะ บูโมถอยทัพก่อน
ฮะ นั่นตัวอะไรอ่ะ
ฝาแฝดของปูโม
นั่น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 มัน ปูโม
บูโมเหรอ
ใช่แล้วครับ เป็นผู้ที่ถูกขังอยู่ในพลังแห่งความมืดนะครับ
พลังแห่งความมืดเหรอ
ไม่ค่อยเข้าใจนักหรอกแต่มาเกี่ยวกับท่านไบรท์ได้ยังไงอ่ะอ๋อ เอ้ยท่านพี่ฮะ รอก่อนค่ะท่านพี่
ไบรท์มีท่าทีพิรุธนะ เจ้าราชครูชั่วกำลังเริ่มแผนร้ายอีกแล้วเลยสิท่าเนี่ย
ท่านพี่ โอ้ย
ระวังเรื่องการใช้พลังของ Fortune Princess ให้มากๆกันนะ
ค่ะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
การที่ปูโมมาปรากฏตัว เป็นเพราะพลังแห่งความมืดได้ปลดปล่อยออกมาน่ะ
พลังแห่งความมืดเหรอ
ท่านไบรท์เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เรื่องนั้นยังไม่แน่ชัด แต่ว่าพลังแห่งความมืดจะครอบงำจิตใจผู้คน นับแต่นี้ไปการทำให้จิตใจผู้คนเบิกบานถือเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเธอนะ
ถ้าทำให้ทุกคนหัวเราะได้ก็ดีนะ
ถ้างั้นเริ่มที่ทำให้อัลเทซ่าหายงอนก่อน
พรของราชินีนับวันจะยิ่งอ่อนแรง ตัวฉันเองก็ปรากฏตัวยังดินแดนอื่นเหมือนที่ทำในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วล่ะ เหตุนี้จึงต้องไหว้วานพวกเธอ
ค่ะ
ยินดีรับใช้ครับ
อย่างนี้เอง เพราะเจ้าชายเชสแห่งแดนจันทราไม่เอาใจใส่เรื่องในบ้านตัวเองกลับปลอมตัวเป็นเอคลิปส์สร้างความสับสนให้กับดินแดนอื่น คืนเป็นแบบนี้ดินแดนทั้งหมดจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยงเพราะฉะนั้นจะต้องมีใครสักคนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งราชาเพื่อจัดการกับความวุ่นวายนี้นะพะยะค่ะอืม คนที่มีคุณสมบัติเป็นที่ยอมรับ ก็คือผมคนเดียวสินะ ครับ
ท่านพี่ เอ้ยทุกท่านคะ
ท่าน
ท่านอัลเทซ่า
มีใครเห็นท่านพี่อยู่แถวๆนี้ไหมคะ
ท่านไบรท์น่ะเหรอไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ท่านไบรท์เป็นอะไรไปเหรอคะ
กล้าดียังไง เออ ไม่ได้นะขืนเราพูดเรื่องของท่านพี่ตรงนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องวุ่นวายใหญ่โตก็ได้ เราจะทำให้บ้านเมืองเกิดโกลาหลไม่ได้ เอามาเออไม่มีอะไรแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงท่านน่ะอยู่สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ทรงพระเจริญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สงสัยคงต้องหาเองซะแล้ว เฮ้ยไม่มีวันยอมแพ้ ยังไงก็ต้องตามหาท่านพี่ให้เจอจะได้ถามว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ โอ้ย โอ้ยท่านพี่ท่านไปอยู่ที่ไหนเหรอ พลิกแผ่นดินตามหา ที่ไหนที่ไหนก็ไม่เจอ ท่านพี่ สมมุติว่าถ้าหาท่านไม่เจอล่ะเราจะทำยังไง แย่จัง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 เลยตกใจหมดเลยอะเผลอเต้นท่าแย่จังโชคดีที่ไม่มีใครเห็นเรานั้นเนี่ยแอนเทซ่า
แน่
โอ้ย
ได้ยินเสียงเต้นแย่จังแย่จังก็รู้แล้ว
ว่าเป็นแอนเทซ่าแน่เลยไม่ได้เต้นสักหน่อยไอ้ท่าแย่จังแย่จังนั่นน่ะความรู้สึกที่อยากเต้นท่าแย่จังแย่จังเราเข้าใจนะ
ใช่แล้วล่ะไม่ใช่เรื่องไร้สาระที่จะเต้นออกมาให้เต็มที่
ใช่อะไม่ทำเรื่องไร้สาระแบบนั้นมันน่าอายอะรู้ไหม
แย่
จังแย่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 จังเฮ้ย
อาเทซ่า
ช่วยเชียร์หน่อยไฟ ร่าเริงร่าเริงร่าเริงมากมาก
โอ้ยได้ผลตรงนั้น
เอ้ย
ดูท่าจะโกรธจัดนะครับเนี่ย
อาเทซ่าแย่แล้วแย่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าโกรธนะ
พวกเราจะช่วยอย่างสุดความสามารถเลย
ถ้าทุกคนช่วยหาเดี๋ยวก็เจอนะจ๊ะ เจอหาเหรอที่ไหนอะ แถวนี้ก็หามาจนทั่วแล้วอะแต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงาเลยแล้วจะไปหาที่ไหนได้อีกล่ะ บอกหน่อยสิ
อาเทซ่า
เออนี่ลองกลับไปที่ปราสาทดูไหม
อาจจะเป็นไปได้นะที่ไบรท์จะกลับไปที่นั่นน่ะ
ฮะ ที่ปราสาทเหรอ
ใช่ใช่อาจจะหิวข้าวก็ได้นะ
นั่นมันไฟละมั้ง
เออ
แต่ว่าอาจจะกลับไปจริงๆก็ได้ ใช่จริงสิ อาจจะเป็นไปได้อะนะ เออใช่แล้วตอนนี้อาจจะขังตัวเองอยู่ในห้องก็ได้ และก็กำลังดื่มชากุหลาบฝีมือรอฉันอยู่พอฉันกลับไป
ช้า
จังเลยใช้ไม่ได้นะอันเทซ่าคงถูกดุแย่เลย ต้องรีบกลับไปเดี๋ยวนี้แล้วสำเร็จอันเทซ่ากลับมาร่าเริงได้แล้ว
แต่ว่าถ้าเขาไม่กลับไปล่ะครับ
ถึงตอนนั้นค่อย
เชียร์กันใหม่
ไปเลย
รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้นะครับ
ท่านพี่อยู่ในห้องหรือเปล่าท่านพี่คะ โอ้ย หนี
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ท่านพี่
ไม่ได้กลับมาจริงๆด้วยล่ะครับ
อาร์เทซ่า
เออ
โอ้ เจ้าหญิงแฝดก็อยู่ด้วยเนี่ย
ท่านแม่ท่านพ่อ พระราชาพระราชินีทรงพระเจริญเพคะ
พระราชาพระราชินีทรงพระเจริญ
ไบรท์ล่ะ ไม่ได้มาด้วยเหรอ
เอ๊ะเออค่ะ
แอบไปเที่ยวที่ไหนของเขากันนะ ได้ยินว่าในเมืองเกิดเรื่องวุ่นวายอย่างนั้นเหรอ
เออถ้าเป็นเรื่องอุบัติเหตุนั่นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้ชาวเมืองได้รับการช่วยเหลือจากท่านพี่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เนอะ
เออ
เออเออจ้าจ้าอืมยุ่งมากๆเลย
ยุ่งกับการเต้นรำด้วยค่ะ
ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น
ยังไงก็ตามนะไม่ติดต่อมาก็น่าเป็นห่วงนะ
นั่นสินะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ
อะฮะ
ท่านพี่ฮะ
โอ้ไบรท์เหรอ
ไบรท์ ปลอดภัยก็ดีแล้วนะ
อ่ะครับ คราวหน้าผมจะแจ้งให้ทราบทุกอย่างนะครับ
ไม่เห็นเงาของเจ้าบูโบโผล่มาอีกเลยนะครับ
คงหายตัวไปแล้วล่ะ
อย่างนั้นก็ดีสิ ท่านพี่
ผมจะไม่ให้อุบัติเหตุนั่นเกิดขึ้นอีกไล่หาสาเหตุเจอแล้วล่ะครับ
อ๋ออ๋อ อย่างนั้นเหรอ
ลำบากลูกสินะ
ไม่ครับเป็นเรื่องที่เจ้าชายอย่างผมสมควรทำครับ ผมเท่านั้นที่สามารถทำได้
คิดไปเองหรือเปล่านะรู้สึกว่าลูกโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลย
ไม่ใช่แค่นั้นนะการรับรู้ฐานะองค์ชายก็แตกหน่อขึ้นด้วยใช่ไหมจ๊ะไบรท์
ครับ ใช่เช่นนั้นครับ ผมควรจะทำอะไรเพื่อดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้และคำตอบนั้นผมก็รู้แล้ว ถ้าไม่มีผมสักคนดินแดนมหัศจรรย์ก็จะอยู่ไม่ได้
งั้นฝากด้วยนะ
อย่าทำอะไรวุ่นวายนะลูก
ครับ
ว้า ว้า ง่วงนอนชะมัดเลย ก็บูโม่ถูกผนึกอยู่ตั้งนานนี่นะมันช่วยไม่ได้นี่นอนต่อ
ลองใช้เจ้าชายไบรท์ สักวันข้าจะได้ครอบครองดินแดนแห่งนี้มันใกล้เข้ามาแล้ว
น่ารำคาญจริงๆเลยพูดเองหัวเราะเองอยู่ได้พอสักทีได้ไหม
หน่อยที่แกหลุดจากผนึกได้คิดว่าเป็นเพราะใครกันนะฮะ
ไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นกาลเวลาเป็นผู้เรียกร้องผมตั้งหากล่ะครับ
เอ้ยเจ้าคนเนรคุณ
อุ้ยโถ่เอ้ยหนวกหูชะมัดเลยไปนอนที่อื่นดีกว่า ท่านพี่ อ๋อ ท่านไบรท์เป็นอะไรหรือเปล่านะ
ถ้าไม่ทำให้กระจ่างอาเทสซ่าคงไม่มีวันร่าเริงได้นะ
นั่นน่ะสิ
ผมว่า ถ้าตามหาไบรท์เจอเรื่องทั้งหมดคงจะกระจ่างนะครับ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ ท่านไบรท์น่าเดินเข้าไปในป่า ดูมันแปลกๆนะ
ถ้าอย่างนั้น
ใช่
ใช่
ต้องตามไป
แล้ว
แล้ว
ดูแล
ต้องตามไปด
ต้องตามไปดู
้ว
ู
ที่นี่ละมั้ง
อืม ตามไปเลยไฟปูโม
อืม
โอเคครับผม
เพื่ออาเทสซ่าเพื่ออาเทสซ่า เพื่ออาเทสซ่าเพื่ออาเทสซ่าเพื่ออาเทสซ่า เพื่ออาเทสซ่า เพื่ออาเทสซ่า
เฮ้ย เฮ้ยอ้า
นี่สงบสติอารมณ์กันหน่อยสินะใจเย็นๆ
เฮ้ย เอ้ย
ไม่เป็นไรนะเรา เออเออเอ้ยเอาไงดี
ใครน่ะ
อาเทซ่าค่ะ
เข้ามาสิ
ค่ะ เออ เออเอ้ยท่านพี่
มีอะไรเหรอ
เออ เออท่านพี่เออคือว่า
มีอะไรผิดปกติเหรอ
ไม่เออไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะท่านพี่
งั้นเหรอ
เออดีใจจัง ท่านพี่น่ะกลับมายิ้มแย้มอย่างเก่าแล้ว
ชงชามาเหรออาเทซ่า
ค่ะน้องเตรียมมาให้ค่ะ
อ่า
นี่มันถ้ำนี่
ถ้ำจริงๆรู้สึกแหม่งๆเหรอ
รู้สึกแหม่งๆนะ เลิกดีไหม
เลิกไม่ได้หรอก
อ้ายน่ากลัว
เฉยๆหน่อยสิ
ใช่แน่เหรอ
เฮ้ยเชื่อเธอท่านเรนพูดถูกแล้วล่ะครับ ทำใจกล้าๆเดินต่อไปเถอะครับ
อ้า ข้างในดูลึกจังนะ
ข้างในลึกจังเลยนะ
มืดตื้อ
มืดจังนะ
อย่าเดินจนหลงล่ะ
ไม่เดินหลงหรอกจ้า ไอหลงแล้วล่ะ
อ้าย
ทางไหนทางไหนก็ดูเหมือนเหมือนกันหมดเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
ใช้ฟอร์จูนปรินเซสหาทางออกดีกว่านะ
ไม่ได้นะ
โอ้ย
เขาบอกให้ใช้โปรมิเนนต์อย่างระมัดระวังน่าจำไว้หน่อยสิ
ก็จริงอ่ะ
ยังไงก็ต้องไปหาทางที่มืดๆน่ากลัวน่ากลัวนั่นนั่น อ่า
จริงเหรอ
บูโมอาจจะอยู่ก้นบึ้งที่มืดมิด
ทำไมล่ะ โอ๊ยทำไม
ก็ที่เจ้าหญิงเกรซบอกให้ทำจิตใจที่มืดมิดให้เบิกบานยังไงล่ะ เพราะอย่างนั้นที่เสียวๆแบบนี้น่าจะชอบนะ
เออ เออ เหรออืมก็ดี
แย่สุดๆเลยด้วย
เฮ้ยแต่จะแย่มากๆเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยว่าใครนิสัยแย่สุดๆแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย อ้าวอยู่นั่นไง
จริงด้วย
โอ้ยสวยละสิเรานี่เธอคอยตามติดท่านไบรท์เนี่ยมีแผนอะไรเหรอ
รีบสารภาพมาซะดีๆเถอะนะ
เฮ้ยเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพวกนายนะ
เฮ้ย
หยุดนะ
หยุด
เฮ้ยน่ารำคาญชะมัดเลย
หยุดนะ
น่ารำคาญหยุดนะหยุดนะ หยุดนะ
หยุดนะ
ไม่หยุด ดีไหมคะ
อ่าชาฝีมืออาเทซ่าน่ะไม่มีใครเทียบอยู่แล้ว
ตำแหน่ง Best Tea Princess ฉันจองเอาไว้แล้วล่ะค่ะ
นั่นสินะ
<laughs> อ๋อจริงสิคะท่านพี่ภาพงานศิลปะขอยืมหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
ปาร์ตี้คราวหน้าน่ะอาจจะประกวด Best Art Princess นะคะ แต่ว่าน้องนวาดภาพได้ไม่ดีเลยอ๋อ เอ๋เอ้ย เฮ้ยสวยซ้ำสวยซากจริงๆเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเห็นข้าแบบนี้อย่าหวังว่าจะรอดไปได้นะ เฮ้ยโอ้ยโดนเข้าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยท่านเอ้ยท่านพี่ไอ้นั่นมันมัน มัน
ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะได้ไหมถือว่าช่วยพี่นะ
เอ๊ะแต่ว่า
ขอร้องละอาเทซ่า
ว่าแต่พูดอ่อนๆอยู่นั่นแหละ เมื่อมาเห็นแล้วแม่คนนี้ก็ต้องหายสาบสูญสถานเดียวนี่ หายสาบสูญนั่นนายต่างหาก
อาเทซ่า หยุดก่อนอาเทซ่า
เฮ้ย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 
อาเทซ่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อาเทซ่ากลับมาเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เธอคิดว่าจะหนีพี่ไปได้ตลอดอย่างนั้นเหรอ
เออ
อาเทซ่าเธอคิดว่าจะหนีพี่ไปได้ตลอดเหรอ
เอ๊ะ เสียงฝีเท้าเงียบไปอ่ะ เอ๊ะ
จับได้แล้วถ้าเกี่ยวกับอาเทซ่าแล้วก็พี่รู้ทุกอย่างเลย
อ๋อ
ฮะ
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลย ฮะ ไม่ได้ตามมาหรอกเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ฮะ เอ๊ะ อ๋อ
<laughs>
อ้า อ๋อโอ๊ยโอ๊ย
อืม
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ยถูกเหยียบ
หยุดนะอาเทซ่า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยคิดว่าตายซะแล้วเราทำไมแย่อย่างนี้นะเนี่ยโอ้ยเดินให้ระวังข้างล่างบ้างเซ่โธ่เหยียบเข้ามาได้โอ้ย
ออกทางนี้มั้ง
แล้วนี่มันที่ไหนอะ
รอยล้อเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ
ฮะ
้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อาเทซ่า
อ๋อ
แย่แล้วนะ
ท่านพี่จับให้แน่นๆนะ
เชื่อฟังพี่สิ
ท่านพี่อย่านะ
ตอนนี้ล่ะ Fortune Princess
ตอนนี้ล่ะ Fortune Princess ฟอร์จูเลตจงออกมา
Fortune เลจงออกมา
ฟอร์จูน Dress Up
Fortune Dress Up
ฟอร์จูนทวิงเกิลบลูมิช
Fortune Twinkle Bloomish
เพื่อไปช่วยอาเทซ่า
เพื่อไปช่วยอัลเทซ่า
อ๋อ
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 อ๋อ อ๋อ
อ๋ออ๋อ อาเทซ่าอ๋ออ๋อ
อ๋อ
เอ้ย เฮ้ย โถ่
อาเทซ่า
อัลเทซ่า
ปลอดภัยแล้วนะครับ
หนีก่อนเถอะอาเทซ่า
แต่ว่าเรามีทางทำให้ท่านไบรท์กลับเป็นอย่างเก่าถึงได้มานี่ไง
ฮะ
ก็ดี ยังไงก็ทำอะไรเราไม่ได้ บูโม ลงมือ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า วันที่พลังแห่งความมืดจะได้ยึดครองดินแดนมหัศจรรย์ได้มาถึงแล้วอุตส่าห์ตั้งตารอมานานยังไงซะวันนี้ต้องแหลกกันไปข้างหนึ่ง
ดูท่าเจ้าชายไบรท์น่ะคงจะเริ่มถูกพลังแห่งความมืดครอบงำเข้าให้แล้วอะ
แบบนี้นะยอมไม่ได้เด็ดขาดอืมต้องช่วยให้ได้นะทำให้ไบรท์กลับคืนมาเป็นคนเดิม
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方、ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢ランラ、ゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう。お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方、ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
ทำไงดีไบรท์ก็เปลี่ยนไปแล้ว
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ตอนต่อไปของเจ้าหญิงแฝด
ตอนต่อไปของเจ้าหญิงแฝด
สู้ๆนะ
อัลเทซ่า
ติดตามชมให้ได้นะคะ
ติดตามชมให้ได้นะคะ
พยากรณ์วันนี้
พยากรณ์วันนี้
ร่ายมนต์ลับๆ
ใส่กล่องดินสอประจำตัว
เคล็ดลับดีๆเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต
เคล็ดลับดีๆเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต
ลองติดด้วยสติกเกอร์วิบวับวิบวับ อาจจะสมปรารถนา
อาจจะสมปรารถนา